สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับเจนนี่อีกครั้ง และวันนี้ขอชวนมารู้จัก AI ที่จะช่วยให้การวางแผนเที่ยวจีนง่ายขึ้น 100%ค่ะ ในฐานะนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางไปประเทศจีนด้วยตัวเอง แน่นอนว่าการวางแผนเที่ยวแต่ละทริปเป็นเรื่องที่ท้าทายมากค่ะ ทั้งการหาข้อมูลที่เที่ยว วิธีเดินทาง ที่พัก และร้านอาหาร กว่าจะรวบรวมได้ครบ ก็ใช้เวลาและความพยายามไม่น้อยเลยค่ะ แต่ล่าสุดเจนนี่ได้ค้นพบเครื่องมือที่มาช่วยให้การวางแผนเที่ยวจีนง่ายขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างน่าทึ่ง นั่นก็คือฟีเจอร์ AI Itinerary หรือ AI Travel Planner ที่อยู่ในแอป Trip.com ค่ะ ทีนี้วิธีการใช้งานอยู่ตรงนี้เลยค่ะ รีวิวประสบการณ์ใช้ AI วางแผนเที่ยวจีน เจนนี่ประทับใจที่สุดคือฟีเจอร์นี้ช่วยประหยัดเวลาได้เยอะมากๆค่ะ จากที่เคยต้องใช้เวลาเป็นวันๆเพื่อรวบรวมข้อมูล และจัดตารางเที่ยว ตอนนี้แค่ใส่ข้อมูลพื้นฐาน เช่น เมืองที่ไป จำนวนวัน จำนวนคน และความสนใจส่วนตัว AI ก็สามารถสร้างแผนการเดินทางที่ละเอียดและครบถ้วนให้เราได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีค่ะ ที่สำคัญคือ แผนที่ AI จัดมาให้มีความแม่นยำและใช้งานได้จริง เพราะข้อมูลต่างๆ อ้างอิงจากฐานข้อมูลขนาดใหญ่ของ Trip.com เราสามารถจองตั๋วเครื่องบิน รถไฟ ที่พัก หรือบัตรเข้าชมสถานที่ต่างๆ ได้อย่างต่อเนื่อง จากแผนที่ AI สร้างให้เลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาไปค้นหาใหม่ ความยืดหยุ่นของฟีเจอร์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นเลยค่ะ แม้ว่า AI ที่สร้างแผนมาให้แล้ว เราก็ยังสามารถแก้ไข เพิ่มเติม หรือปรับเปลี่ยนรายละเอียดต่างๆ ได้ตามใจชอบเลยค่ะทำให้แผนการเดินทางของเราออกมาตรงตามสไตล์การท่องเที่ยวของตัวเองจริง ๆ ค่ะ สรุปหลังใช้งาน สำหรับเพื่อนๆ ที่อยากได้ความสะดวกสบาย และไม่อยากปวดหัวกับการวางแผนเที่ยวจีน เจนี่แนะนำให้ลองใช้ฟีเจอร์ AI Travel Planner ของ Trip.com ดูนะคะ รับรองว่าจะช่วยประหยัดเวลาได้เยอะ และยังได้แผนการเดินทางที่ละเอียดและครอบคลุมทำให้ทุกทริปราบรื่นและสนุกยิ่งขึ้นแน่นอนค่ะ อ๋อ แล้วถ้าใครอยากเช็คให้ชัวร์ว่าโปรแกรมที่ AI ช่วยวางแผนมันดีจริงไหม ถูกต้องหรือเปล่า เราก็ยังสามารถหาทริปรีวิวที่อยู่ในแอปทริปนี้ได้เลยนะคะ เพราะมีผู้ใช้งานจริงมาเขียนรีวิวไว้เยอะมาก เราเลือกอ่านดูก็จะได้ข้อมูลดีๆ อีกเพียบ หวังว่าข้อมูลที่นำมาแชร์วันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ขอบคุณที่ติดตามช่องของเรานะคะ ไปก่อนแล้ว ใจเจียน